ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่ทูนครับผม ครับวันที่เราพบกันครับผมวันนี้คือวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนครับผมครับที่อยู่ด้านหน้าครับผมจะเป็นกุหลาบครับผม กุหลาบสีแดงสวยมากครับผมที่อยู่ด้านหน้า ครับวันนี้เราจะมาดู จะมาหาผักครับผม มาหาผัก มาหาผักกับผลไม้ครับผม อ่าดูซิว่า ในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้ครับผม ครับวันที่ห้ามิถุนายนครับผม พบกับ พี่ทูนครับผมครับวันที่เราพบกันวันนี้ครับผม ครับที่อยู่ด้านหน้าครับผมจะเป็นกุหลาบหินครับผม สีแดงดูสวยมากครับผม เต็มไปเลยครับผมนี่ กุหลาบหินครับผมที่อยู่ด้านหน้า สวยงามมากครับผม ปลูกริมรั้วครับผมครับส่วนด้านข้างครับผมก็จะเป็นแปลงผักครับผม แปลงผัก อ่าของ ชาวบ้านที่เขามาปลูกไว้ครับผม ครับวันนี้เราจะมาหาครับผม มาหาลูกหม่อนครับผมหรือลูกหม่อนหรือที่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งครับผมคือมันเบอร์รี่ครับผมมันเบอร์รี่ ครับ ช่วงนี้ ก็ สภาพอากาศก็ มืดครึ้มครับผมเหมือนฝนจะตกครับผม แต่ดูสภาพอากาศวันนี้คือ ช่วง เย็นช่วงค่ำครับผมฝนจะตกลงมาครับผมครับส่วนด้านข้างกระจกก็จะเป็นแปลงผักครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาชมแปลงผักกันกันก่อนครับผม ที่อยู่ด้านข้างระหว่างสองสองข้างทางที่เดินไปครับผมครับวันนี้เราจะมาหา ลูกหม่อนครับผมหรือมันเบอร์รี่ครับผม มันเบอร์รี่ป่าครับผมลูกหรือลูกหม่อนป่าครับผมใน เป็นพันพันป่าครับผมในประเทศเกาหลี จะแตกต่างกันที่ว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้สัก กี่ต้นครับผมไปเดี๋ยวไปด้านหน้าครับผม ครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นแปลงผักครับผม อ่ะเอาที่เราเดินมาก็เอามีผักหนามด้วยตรงนี้ เอ้าเราพลาดไปได้ไง อันก่อนๆเราไม่ได้เดินมาตรงนี้ครับผม นี่ผักหนาม อืม เดี๋ยวคราวหน้าครับผมเดี๋ยวเรามาเก็บผักหนามกัน นี่นี่ นะครับ ผักหนาม ยอดใหญ่ครับผมยอดนี้ โอ้เต็มไปเลยครับผมตรงนี้สองข้างทางนี่ ใช่ใช่หมดเลยไง ได้ดู นี่ นี่ก็ใช่ครับผม ผักหนามนี่ นี่ครับคือต้นผักหนามแท้ๆเลยนี่ นี่นี่ ต้นผักหนามครับผม โอ้เราเราพลาดครับผมเราพลาดไม่ได้เดินมาตรงนี้ครับผม ครับจะมีอยู่ตามป่าครับผมตามป่าริมตามริมทางครับผม เต็มไปหมดเลยครับผม ไป เดี๋ยวเราไปหาลูกมันเบอร์รี่ครับผม มันเบอร์รี่หรือลูกมันครับผม อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับครับวันนี้ก็ วันที่เราพบกันก็ผมคือวันอาทิตย์ครับผมวันวันอาทิตย์ที่ห้า เป็นวันหยุดครับผมวันนี้ ที่สองข้างทางก็จะเป็นแปลงผักครับผม อาสา ก็จะมีหลากหลายครับผมสำหรับ แปลงผักครับผมก็จะมีการ ปลูกเยอะครับผม ครับเป็นช่วงที่ว่า ดูดูนี่นี่นี่ที่เห็นด้านหน้าครับผม นี่คือมันเบอรี่ครับผมมันเบอรี่ป่า นี่นี่โอ้ได้ดูเดี๋ยว นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันเบอรี่ครับผม มันเบอรี่ป่าครับผม นี่ อ่ะได้ดู นี่ครับผม มันเบอรี่ครับผม ลูกมันเบอรี่หรือลูกมอนครับผม เป็นเป็นไอ้ ลูกมอนปลาครับผมหรือมันเบอรี่ป่า โอ้มีเยอะด้วยครับผมนี่ตรงนี้ แต่อยู่สูงมากครับผม อ่ะ นี่ดิโอ้โหดูดูลูกมันนี่ สีดำครับผม ขนาดอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าครับผม โอ้แต่อยู่สูงครับผมอ่ะเราจะถึงยังไง นี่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  เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ อ่ะเดี๋ยวเราลองเก็บสักลูกครับผม เอาเอาแบบไกลๆโอ้โหแมงก็เยอะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองเก็บมาสักลูกครับผมนี่นี่นี่ครับผม ที่เก็บมา ก็จะเป็นลูกขนาดนี้ครับผม นี่ครับคือลูกมอนครับผม นี่ สีดำครับผม ลูกมอน หรือลูกมันเบอร์รี่ครับผมนี่ นะเดี๋ยวเราลองชิมดูครับผม จอกเปรี้ยวๆครับผม ออกเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆหวานๆครับผมออกเปรี้ยวๆหวานๆ ตรงนี้ก็ ยัง ยังไม่ออกมาครับผม คือยังไม่สุกครับผม นี่ลูกสีดำครับผม อยู่ด้านหน้า นี่ครับ คือลูกหมอนครับผม ลูกหมอนลูกมันเบอร์รี่ อ้าวนี่นี่ มีเยอะด้วยครับผม นี่ครับคือลูกหมอนครับผม เอาเดี๋ยวเราลองเก็บดูครับผม เอาละ ลูกนี้ ลูกนี้ใหญ่มากครับผม อ่ะเดี๋ยวเรารวมดู โอ้ตกหล่นครับผมเมื่อกี้นี้ลูกใหญ่ หล่นตามพื้นนี่เดี๋ยวให้ดู โอ้ลมก็ตก นี่ที่อยู่ตามพื้นตรงนี้ นี่ครับ ลูกมอนครับผมลูกใหญ่มากลูกนี้ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บมาอีกลูกครับผม คือตรงนี้ อ่ะได้ ดูกล้องกันหน่อย นี่ครับ ลูกมอนปลาครับผม อยู่สูงด้วยครับผม ครับแต่วันนี้เราเอาร่มมาด้วยครับผม นี่ นี่ครับ เอาเดี๋ยวเรา ลองชิมดูครับผม เอาเดี๋ยว เราลองชิมดูครับผมนี่นี่นี่คือลูกมอนครับผม ไปดู โอ้ลูกใหญ่มากครับผมนี่นี่เอาลองชิมดูครับผมอีกครั้งหนึ่ง รสชาติจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวลองดู อืมหวานครับผม บางลูกจะหวานครับผม บางลูกจะหวานแล้วก็บางลูกจะ เปรี้ยวครับผม ครับมันอืม อร่อยครับผม อ่าลูกนี้ลูกนี้จะเปรี้ยว นี่เปรี้ยวมีหวานครับผมโอ้อร่อยมากครับผม สรรพคุณ สรรพคุณดีมากครับผม สรรพคุณดีมาก อ่า สรรพคุณนั้น เคยเห็นนักรีวิวเขารีวิวมาก่อนครับผมสรรพคุณดีมากครับผม สามารถอ่าลดความดันโลหิตอ่าลดน้ำตาลอ่าในเส้นเลือดครับผมบำรุงสมองครับผม อ่า อะไรนะต่อต้านสามารถต่อต้าน โรคมะเร็งครับผม สามารถต่อต้านและยับยั้ง อ่าเซลล์ที่เกิดจาก โรคมะเร็งครับผม สรรพคุณเยอะครับผม ต้องไปศึกษาและอ่านดูอีกครั้งหนึ่งครับผม อืมสรรพคุณหลายครับผมโอ้ลูกนี้จะเปรี้ยวหวานครับผม โอ้โห อ้าว แต่อยู่สูงเหลือเกินครับผมนี่ เดี๋ยว อันนี้กว่าเดี๋ยวเรา ใช้ตัวช่วยครับผม เดี๋ยวเราตั้งกล้องกันที่นี่ครับผม จะได้เห็นครับผมวิธีการเก็บ อ๋อรถมาครับผมเดี๋ยวรถเหยียบกล้อง ขยับมานี่หน่อย อ่า นิดนึง ตรงนี้รู้สึกว่า จะแสงแดดจะไม่ให้ครับผม เดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่า เห็นนะครับผม ครับเดี๋ยวเราวันนี้จะใช้วิธีการนี่ครับผม เราเตรียมร่มมาครับผมเพื่อเพื่อที่จะมาเก็บครับผม มาเก็บลูกมัลเบอรี่นี่ อ่ะต่อไปครับผม เราก็ยึดสักกิ่งครับ สันครับผม ล้วงลงมา ตรงนี้จะได้เยอะไหม นี่เรามีตะขอครับผมมีตะขอมาด้วย สารพัดประโยชน์ครับผม ต่อไปก็สั่นครับผม ตรงนี้อีกตรงนี้อีก นี่ครับวิธีการเก็บ ลูกเบอร์เบอรี่ครับผม โดยใช้ร่มครับผม โดยใช้ร่มในการเก็บ อันนี้อีกครับ หลุดเต็มเลยเนี่ย หลุดเลยเนี่ย ตรงนี้อีกครับผม หล่นเยอะครับผมลูกสีดำด้วย เดี๋ยวเรามาตรงนี้หน่อย คือกิ่งมันสูงแล้วเราต้องใช้ เราต้องหาวิธีทำครับผม นี่ครับผม ที่ได้มาครับผมนี่นี่เอาเดี๋ยวดู หล่นหล่นไม่เยอะครับผม นี่ครับ นี่ ครับที่เห็นลูกครับผม ลูกมอนเบอรี่ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงกันครับผม นี่คล้ายๆกับ สีออก สีของมันคล้ายๆกับลูกหว้าครับผม อ่ะ ไป ครับเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันต่อครับผม ไป ดูอีกสักต้นหนึ่ง ที่ที่อยู่ด้านหน้าครับผม ครับเดี๋ยวเรากันเดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นครับผม ดูว่าจะมีอีกไหม หลังสนามกอล์ฟครับผม อีกต้นหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นครับไปกันครับผม ครับเหมือนฝนจะตกเลยครับวันนี้ ฝนได้เริ่มตกมาแล้วครับผม เมื่อกี้เราเดินไปฝั่งนู้นครับผมเพื่อจะไปเ เก็บลูกมอนครับผมปรากฏว่า ฝนได้ตกลงมาครับผม สงสัยเราจะได้แค่ต้นนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บนี่อันที่ว่าหล่น ตามพื้นครับผมโอ้โห ที่หล่นตามพื้นนี่ก็ลูกลูกใหญ่ครับผม ที่เราสั่นเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ครับผมที่ไม่เข้าร่มเขาเรียกไม่เข้าร่ม มันไม่ตกหล่นอยู่ในร่ม เมื่อกี้นี่ ครับตอนนี้เราก็เดินมาอีกฟากหนึ่งครับผม ครับเพื่อจะมาหา ลูกมัลเบอรี่ครับผมหรือลูกหม่อนครับผม ครับที่เห็นด้านหน้าครับผมผมว่าใช่แน่นอนครับผมที่อยู่ต้นต้นที่อยู่ด้านหน้าตรงที่อยู่ ตรงกับเสาไฟครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็ ส่วนข้างๆครับผมก็จะเป็นสนามกอล์ฟครับ เสียงก็ตีกันเป็นสนามตีครับผม เป็น โอ้ตี ยาวเลย นี่ครับผม นี่คือลูกมอนมัลเบอรี่ครับผม เป็น ลูกมอนปลาครับผม ครับไม่ใหญ่มากครับผม จะเก็บยังไง <laughs> สูง สูงมากครับผม ครับส่วนข้างครับ ยืนไม่ถึงครับผมอ่า เอาเป็นอันว่าเดี๋ยวเรา ลองเดินไปด้านหน้ากันดีกว่าครับผม ไปทางไหนดี เดี๋ยวไป สรรพคุณเยอะครับผม นี่ครับผม นี่ นี่ครับลูกมอนครับผม นกนกก็มากินเรื่อยๆครับผม มดก็มา ตอมด้วย เพราะรสชาติหวานครับผม นี่ครับ ลูกมอนครับผมนี่ นี่ครับ ลูกมอนลูกมอน นี่ครับลูกมอน ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอนะครับผมในการทำคลิปครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณผมสำหรับการรับชมและติดตามครับผมเพราะว่าเราจะเดินต่อไม่ได้เพราะว่าวันนี้ฝนได้เริ่มตกลงมาแล้วครับผมครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมารีวิวกันใหม่ครับผมเกี่ยวกับ ผักขมครับผมผักขมที่ อยู่ในเกาหลีครับผม เป็นผักขมคล้ายๆกับว่า ป๊อปอายครับผมที่ป๊อปอายที่เขากินกันที่ว่ามีกล้ามมีอะไรครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับผมทูนโกไนครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณผมสำหรับการ รับชมรับติดตามครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากผมสำหรับการรับชมครับ ครับก็จะมี นักเดินเขาก็เดินลงมาครับผมจากเขาเมื่อกี้นี้ เพราะว่าฝนได้เริ่มตกลงมาครับผมไปเดี๋ยวเราก็กลับกันในห้องครับผม